เอ้ยนั่นก็ได้นะ เหลือเป็นที่นั่ง
อืม นั่งก็ได้อะ
ขนุน อ้าว เรื่องของที่นี่นะคะ
ใช่ เหนื่อยยัง
จะไปเล่นนู้นต่อ
อ่ะตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไม่ขึ้นที่สูงเดี๋ยวตก
ได้เป็น
อ่าเราตัวเล็กอยู่เรายังไม่เก่ง
น้องฟังเก่งสุด
น้องกวางเก่งอะไร เก่งหมดแล้วน้องกวางอ่ะ
แต่ผู้ใหญ่ทุกคน ดู
ใช่
เด็กนะ ว่าเราอะ
เดี๋ยวเราตกเดี๋ยวตก
ถ้าเราอะโต
อ่า
เราก็ขึ้นแบบนี้ได้นะ
ไม่เอาไม่ขึ้นสูง
ไม่ถึง
อ่าขึ้นแค่นิดเดียวพอ โอ้ว่าเรากลับไปกินข้าวก่อนจะได้กินยาเนาะน้ำมูกไหลเนาะ เนาะน้ำมูกไหล
เนี่ยเช็ดคำมืดแล้ว
มัน เนาะ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน เนาะ ไปกินข้าวแล้วก็กินยากันก่อน
ไม่เอา
โอเคไหม
ไม่จะเล่น
เดี๋ยวเซ็ตมุกก่อน <laughs> เอามา อันนี้ก่อนอ่า ช้างมุก กลับบ้านกินข้าวกันก่อนแล้วได้กินยาเนาะ
ปู นั่งรอหนูอยู่ตรงนี้แต่เอาหนูเล่นดีก่อน
นั่งรออยู่ตรงนี้ให้หนูเล่นก่อน ไม่ขึ้นสูงไม่ขึ้นสูง ไม่เอาเดี๋ยวตก เดี๋ยวแม่กุ้งก็ด่าเอา เนาะเดี๋ยวตกเนาะ
หนูไปหาฝึกที่โรงเรียนมาแล้วอะ
หนูไปฝึกที่โรงเรียนแล้ว
ใช่ เขาให้ปีนป่าย
เหรอ
ให้ออกกำลังกายปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ย
จริงอ่ะอ่าน่าน่าฮะแม่บอกแล้วไม่เชื่อ
คนเล่น
<laughs> ไม่เอาลงข้างล่างดีกว่า
ลงข้างล่างหรือข้างบน
เออลงข้างล่างดีกว่าเนาะเออเออเออ เดี๋ยวแม่กุ้งด่าเอาไว้
อย่า
เออเออเดี๋ยวแม่กุ้งด่าเอา
ว่าจะเป็นหนู
เนาะ โอเคเล่นที่ต่ำๆดีกว่าเนาะ
อยากเล่น
อืม เล่นที่ต่ำๆได้
อยากเล่นนี้
ใช่ นั่นไง
หมุนให้หน่อย
หมุนให้หน่อย
อืม
จับไว้ก่อน หมุนเบาๆ
มันไม่ค่อยหมุนอ่ะ ไม่ไม่ได้หมุน
กินนมด้วยอ่ะ กินนมด้วยเดี๋ยว
อืม
อืมกินนมด้วย
แล้วก็
เดี๋ยวก่อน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 
อืม อืม เอามา เนี่ยเรื่องนี้แหละ
เล่นไหน
มันมีใส่แบบเอ้า
อ้าวรองเท้าหลุด
รองเท้าข้างนี้หลุด เอ้ย โอ้ย
โอ้ย
ปวดปวดมาแล้วฝั่งนี้เลย
อ่าโอเค โอเค
ปูเล่นให้หมุน
นี่หมดแล้วไง
ให้หมุนสี่อันให้ เท้าเหยียบสี่อัน
เหรอ
ได้ เหยียบ
จริงๆอ่ะ
เออ วางโทรศัพท์ก่อน
วางโทรศัพท์ก่อนโอเคโอเคโอเค
วางโทรศัพท์ตรง